แดงที่ฉันรักถั่วแดงที่ฉันรัก
ถั่วแดง
ฉันรักถั่วแดง
กินเลยกินเลยกินเลย โอ้ยน่าสงสารอะ
ดูหาอะไรถั่วแดงเหรอ
คายออกมาสิคาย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  กันมา
ช่วยกินก่อน
ได้ได้ได้ก็ช่วยแล้วซุปเปอร์ก้า
ค่ะทุกคน น้องคนที่เครื่องดื่มกับคนที่คนเดียวกันไหมคะคนเดียวกันค่ะทุกคน
นะ เห็นไหม กินข้าวนอก กินข้าวนอกบ้านแล้วก็มีความสุขแต่ไม่ชอบออกมา
คนเดียวกันจริงๆเหรอคะคนเดียวกันจริงๆค่ะทุกคน
อืมนี่คือคนเดียวกันกับที่แหกปากอยู่ที่บ้านเมื่อตอนเย็น
ไม่มีฉันพูดเอง <laughs> คอมเมนต์ทิปอะ คอมเมนต์ทิปจากเจ๊กิ่ว คนเดียวกันค่ะทุกคน
อ๋อ มา
สุขกายสบายใจ
ใช่ ไอ้ก้าทำซอสเพิ่มได้ไหม
ขออันนี้เพิ่ม
ไม่ไม่ไอ้ก้าทำซอสเพิ่มเอง
อ่าขอเพิ่ม
อ่า
ไม่เป็นไรนะ
หายใจเข้าและช่วยฉันก่อน มันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมในจูนมันจะกลับไปเหมือนเดิมฉันอยากกินถั่วแดงอ่ะฉันขอโทษ
ไม่เป็นไรกินไปเลย
ต่อให้เธอบอกว่าเป็นฉันก็จะบอกว่าฉันขอโทษ จะให้ฉันสั่งหรือจะให้ฉันสั่งอีกถ้วยหนึ่งให้เธอไหม
เอาสตรอเบอรี่ไหม ไม่ไม่เอาไปก็กิน
ถ้าเธอจะกิน
ก็ทำซอสเพิ่ม
แล้วก็จะเอาสตรอเบอรี่ไหม
ไม่เอาแล้วฉันเก็บให้ปลา
โอ้มีน้ำใจจังเลย
แต่ก่อนนะเนี่ยสตรอเบอรี่อ่ะพี่เผลอไปกินของมันชิ้นหนึ่งร้องไห้แหกปาก ว่าแบบพ่อมาแย่งสตรอเบอรี่ทำไม
เขาโตแล้วไงเขาแบ่ง
อืม กว่าจะโต
ป้าว่านี่ถือว่าโตหรือยัง ก้าวว่าความรู้สึกก้าว
เขาวันนั้นที่บาร์บีคอนเขาบอกว่าก้าโตแล้ว
ยัง ยัง ยังไม่โต
ก้าโตยัง
ถึงก็ว่าก้ายังไม่โตนะ
อืม
ถึงว่าก้าก็ยังไม่โตอ่ะ
ไอ้ต้อง
โตขึ้นแต่ยังไม่ได้โต
ปสอง
สัก
อืมดูสิ
หรือป สี่
อืม
ปหก
เราจะลองชิมน้ำสติกเกอร์
เลยเหรอ
แบบหมายถึงว่าปหก ไม่รู้อะปหกคือเด็กสิบสองนั่นคือโตจริงโตโตในเด็กที่เปิดไฟปิด
ถ้าโต
มันโต
ไฟเองได้แบบ
อ่ะ
สิบสองนะฉันว่าสิบขวบมันยังไม่ย้ายงูงี้อยู่ก็มีบ้าง หรือเปล่าไม่รู้
แต่ประมาณป
อ่ะลองชิมซอส
ป
ปสองคือ
ได้เลยป้า
ห้า
เออป
ป
เทใส่ได้
ห้า
ห้า
เลย
ปห้าปสองถึงปห้ากิ่งว่าเริ่ม
ของแท้มาแล้วของ
แบบหมาย
อ้
แท้
ถึงว่านอนเองได้ไม่ต้องแบบ
าวอุตส่าห์ทำ
อ่าอ่าได้เดี๋ยวชิม
ไม่ต้องแบบมาบอกว่าต้องนอน
อื
แบบเออรู้เวลา
มเสียดาย
อาบน้ำแปรงฟันเองกินข้าวอยากกินอะไรเดินไป ทำบอกคนอื่นได้ว่าอยากกินอะไรอะไรเงี้ยก็ปสองปะ
ขออิ่มนะ เฮ้ย
อืม
มันจากดราก้อนบอลเลยอ่ะ
ตึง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 
แบบเออพ่อมารับแปดโมงยืนรอตรงนี้นะไม่ต้องวิ่งไปที่ไหนนะอะไรก็คือต้องจะประมาณนั้นนะปะ
อุ้ย ดูดูมีบาโบ
สิบขวบก็อาจจะ
วาย
แต่ถ้าเป็นลูกของใครนะกายกับฮารุอะลูกชายคน
มายาวะ
โต
โต
ไซ
แล้ว
เขาอะโตแล้วอันนั้นโตเลย
ซิโบ บุยไซย
ตื่นสิบโมงมาวิ่งเงี้ย
วิซาโอ
นั่นคือโตแล้ว
วิ ซู
ทั้งที่สิบขวบ
ดู
เขาทำได้ไงเนาะ
วิโซไม่โซ
จริงไม่รู้
ไม่โซไม่โซไม่ยซาโลโด
ชื่ออะไรนะลูกชายคนโตของเขาอะ
ไม่ไซยาโดไม่ไซยาโดไม่ไซ
เอเดนไม่
ไม่ไซยาโด
เอเดียคือคนเล็กไนล่าแล้วอะไรนะที่หล่อๆอะ
ไม่ไซยาโด ไม่ไซยาโด
ตื่นสิบโมงไปตื่นเก้าโมงไปวิ่งคนเดียว
ถ้าเลี้ยงลูกแบบนั้นได้อะไม่น่าเป็นห่วงเลยนะ
นักนักกีฬา
อืม อืม
อืม
ไม่น่าเป็นห่วงลูกอะ กินได้อย่างกินตุ๊กแกอะ
กินน้ำพริกอ่ะ
เอ้ย
พูดถึงแล้ว
กลับบ้านกัน
อะไรนะ
กลับบ้าน
ได้กลับแน่
จะสิ
ไม่มีใครเขานอนนี่หรอกรอแป๊บ
ก็รู้เหมือนภูเขาเลย
เหมือนภูเขาจริง เหมือนหนังปลาแซลมอนที่ทอดแล้วด้วย
เออเออสองด้านอะ
เหมือนหลังไดโนเสาร์ด้วย
คือเมื่อไหร่ที่โตคือ เริ่มมีเหตุผล
สิบหิมะปสองถึงปห้า
เมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าใจคำว่า
อีกกี่วันจะปสาม
เหตุผลนะ
อีกกี่วันจะป
เธอ
ยัง
ป
จะขึ้นป
ไม่ขึ้นป
สามคือแบบ
หนึ่ง
หนึ่งเลย
ไหนอ่ะ
เก้าขวบอะปสาม
ปสามคืออะไร
เยีย เยีย
โอ้
ตอนนี้ก็เยียทูคือปหนึ่งเยียทีคือปสองเยียโฟคือปสาม อีกสักระยะหนึ่งอะ
แล้วเอสทีล่ะ เหนือกว่าม
ไม่รู้ เผื่อปันกลับมาเหรอ
อีกเหรอ เหนือกว่ามอีกเหรอ
อิ่มแล้วแซวสิอยากรู้เฉย
ม หกไงมหกไงเยียเตอร์ทีของก้าคือมหกมสุดท้ายก่อนเข้ามหาลัยไง
แต่ก็ไม่เข้าขอไม่เข้ามหาลัย
ๆทำไมล่ะ
ดึงเชงไว้
ทำไมต้องเข้า
พ่อได้ยินเหรอ
ไม่อยากเข้า
งั้นจะทำอะไรอ่ะถ้าไม่เรียนมหาลัยอ่ะลอง
แล้วก็จะทำอะไรถ้าไม่เรียนมหาลัย
ยังไงก็
ตอบมาสิถ้าไม่จะทำอะไรอ่ะ
ยังไงก็ต้องเข้ามหาลัยอยู่ดีอ่ะ
ทำไมอ่ะป๊าป๊าไม่นอนมีนอนโรงเรียนไหม
ไม่มี
ไม่มีมหาลัยไม่มีมีนี่นอนกับเพื่อนนอนกับเพื่อนมหา
แล้วนอนกับใคร
นอนกับเพื่อน
ลัยนอนกับเพื่อน
ไม่อ่ะ
แต่ถ้ารับน้องนอนมหาลัยไหมรับรองว่าฉันนอนมหาลัยไปแบบพาขึ้นดอยอ๋อเพราะ
ก็ไม่อยากนอนมหาลัยก็อยาก
น้องนอนกับใครอยากนอนกับใคร
เธอไม่มีนาเรียน
เรา
อยากนอนกับใคร อยากนอนกับป๊าไหม
เราไม่ไป
ไปไหน
ไม่ไปหมอ
เดี๋ยวพอก้าจบไม่พอก้าจบป
มหาลัยอะเหรอ
หก ปุ๊บก้าก็อยากจะไปนอนกับเพื่อนแล้วใช่ไหม
อยากนอนกับป๊าไหม
อยากอยู่บ้านนะ
อยากนอนกับป๊าไหม
มันไม่ชินไปนอนที่อื่น
มันไม่ต้องไปนอนที่อื่นมันแล้วแต่เราเราอยากจะไปไหน
อืม
อ๋อก็อยากจะ
ยังอยาก
ก็อยากจะไปอยู่บ้านก็ไม่อยากไป
อืม แล้วอยากนอนกับป๊าไหม
ไม่อยากไปเรียนด้วยเหรอ
อยากนอนกอดป๊าไหม
อยู่ อยู่มหกอันนั้นก้าก็รู้แล้ว
มหกคือก้าอายุเท่าไหร่ก็รู้เปล่า
ไม่
สิบแปด
โอ้ยสิบแปดไทก้าก็ไปนอนกับสาวแล้วไม่นอนกับป๊าแล้วบอกให้
ว้า
นะ แล้วขับรถ
ไม่จริงหรอก
เออ
ไปรับสาวมานอนบ้านหรือเปล่
โอ้โห
จริงหรอก
า
เออสงสัยรับสาวมานอนบ้านแหละ
แล้วป้าคงถามว่าใครอ่ะ กล้าเสียงใครอยู่ข้างบน เลิกลักไหมเลิกลักอะไรป้ากล้าดูทีวี
อะไรป้า
อะไร
ใช่ไหมอายุเท่าไหร่จะพาสาวมาเล่นที่บ้าน
ศูนย์
หือ
ศูนย์ ศูนย์คือก็ตายไปแล้ว
ป้าว่าสักสักสักสิบ สิบห้าก็น่าจะมีชวนสาวมาเล่นที่บ้านแล้วมั้ง
ไม่มั้งเร็วเกิน
สิบห้า
ยี่สิบอะถือว่ายี่สิบกำลังดีก็
เพราะว่าบ้านเราใกล้เดินมาได้
อ๋อ ดี บี เอส
บ้านเราใกล้เดินมาได้
มาเล่นดราก้อนบอลที่บ้านเราไหม
จะมีใครอีกที่เอาชนะใจก็ได้นะ
นอกจากปันนะยังไม่มีเลยสักคน พูดถึงปันทีไรก้าก็ยังเขินอยู่เลยอะ หูยังแดงเลยแล้วพูดถึงปันอะ
เพราะว่าไทก้าไม่เจ้าชู้
อืมไม่เจ้าชู้ดูออก
เขารักเดียวใจเดียว
ไม่น่าเชื่อหล่อขนาดนี้ รักข้างเดียวอีกต่างหาก
จริง
เนี่ย
แน่วแน่
ทำไมไม่รักสองข้างอะ
หัวใจหนักแน่นแน่วแน่
รักข้างเดียวแต่รักข้างเดียว
อะไร มาห่มผ้ามา
จะให้กิม เล่าให้ฟังไหมว่าปันน่ารักขนาดไหนจ้าให้กิมว่าพี่พี่สาวสาว
อืม
เกม
สาวสาว
ยิ่ง
เฮ้ยกิมจะไปถ่าย
แฟนกิ่มเป็นแฟนใคร
อืม
ก็จะถามมุกตลกอีก
โอเค
แฟนกิมเป็นแฟนใคร
เราอ่ะใจกินน้ำได้ไงถ้าน้ำเหลือแค่เม็ดเดียว
หยดเดียวไม่ใช่เม็ดเดียว
ต้องหายใจเข้าแทน
ให้น้ำเข้าไปในรู
คำตอบก็คือ
เอาลิ้นเลียแหละ
แม่บ้านเอาน้ำนั้นไปทิ้ง
ก็ไม่ได้กินแล้ว
ก็อดกิน
เออ
ครั้ง
อิ่ม
มีคนได้ universe เรา เราจะเอา universe ไปเก็บไว้ไหน เมื่อเราใช้มันไปแล้ว
เอาไป เอาไปเก็บไว้ในดราก้อนบอล
แล้วเงินเราก็หมดเกลี้ยงแล้วเราจะใช้ยังไง อุ้ย ก้าก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน
อืม
เออจริงอันนี้ตลกเนาะ
ถ้าฟันเราเหลือง ฟันเราจะไปแก่ได้ไง
เมื่อคืนลูกไม่ได้แปรงฟันป้าจำ
เราต้องขัด
ฮะ
ได้ เมื่อคืนมันไม่ได้แปรงฟัน
เอ้ยก้า
ป้าเห็นแปรงสีฟันวางอยู่มีหน้ามีกลิ่น
เอ้ยทำไมอ่ะ
มีกลิ่นโต
ดีนะเราไม่ได้กินซูชิ
ดีนะวันนี้เพื่อนที่โรงเรียนไม่ทักอ่ะ
จริง
แต่ไปตอนเช้าอะ
ก้ากินบ่อยนะกลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลกมันเป็นเรื่องซีเรียส
เหมือนที่ไทก้าบอกเพื่อนไทก้าปากเหม็นมากอะ
ฟันเขาเหลืองเอ๋เล ย
เหลืองอีเลยเหรอ เหลืองนี่ก็
ฟันเขาเป็นแบบเนี้ย
เหลืองอ๋อย
เหลืองอี
เหลืองอ๋อยเหลืองอ๋อยลูกไม่ใช่เหลืองอีเหลืองอ๋อย
เหลืองอี
เหลืองต้องเหลืองอ๋อยน็อตเหลืองอี
เออฟันเป็นแบบ
เขาไม่มีฟันแล้วเหรอ
เรียกข้างล่างข้างบนนี่
ฟันเขาหลุดไปแล้วล่ะสิ
อยากถามอะไรอีกครั้ง
อืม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 
ได้
ซุปมิโซะผสมโค้กออกไปเป็นน้ำแบบไหน
ชานม
ก็ออกมาเป็น
ขี้
ซุปมิโคก
จะไปยัง กลับบ้านนานยัง
ถ้าป๊าป๊าไม่มีผมผมป๊าป๊าจะไปอยู่ไหนได้
น่าจะอยู่ในท่อนะมันน่าจะร่วงลงไปอ่ะ
<laughs> คำตอบที่ถูกก็คืออยู่บนพื้น
อยู่ที่จักรแลป่าป่าก็ดูดิในนี้ผมอยู่
ป๊าเร็วๆก็อยากให้ป๊าไปตัด skinhead
เฮ้ย ไปไหนแคนตาลูปลูกสุดท้ายอ่ะ กำลังมองอยู่เลย
มันไม่ได้เคี้ยวด้วยซ้ำ
กำลัง แบบไม่ถึงวินาทีเลยนะ ไม่ถึงหนึ่งวินาทีเลย
แต่ก็
ทำไมมองทำไมมองนาน
ดู
แต่มันมี
อ่ะ
กิม
แคนตาลูปอยู่ตรงนี้นะมันแคะออกมาได้
มันหายไปแล้ว อะไรนะ
จะบอกว่าไม่ได้กินก็ไม่ได้
<laughs> ดูกิมได้เลย
มันไม่น่าแคะได้แล้วที่รักหมดแล้ว
เพราะเห็นพี่จะกินอ่ะ
ป๊าดูกิมได้เลย
ไม่เกินไม่ดุหรอกแค่
นึกว่ามันจะเหลือแบบอันนี้ก็
แค่ไอติมหายเฉยๆ
เห็นพี่กินอันไหนอ่ะอารมณ์ดีอ่ะจะบอกว่าไม่
ไม่ผม
กิมบอกไม่กล้าเคี้ยวแล้วไม่กล้ากลืนเลย
ไม่กล้าพูดอะไรไปอ่ะเราก็เก็บไปไม่ได้แล้วอ่ะ
ผมก็เล็งดู เอ้ย ไม่มีใครกินไว้ ไอเน็ตมันได้กินเปล่าว่า
ฉันก็เล็งอยู่
เพราะไอเน็ตมันกินช้าแล้วมันชอบเก็บของดีไว้กินตอนหลังก็ดู อ๋อดูทรงคงไม่กินละ
ฉันก็ดูมาหลายตา
ก้มหน้าแป๊บนึงกำลังจะลุกขึ้นมาตัก
กิมก็ดูเหมือน
หาย
ใช่กินก็ดูเหมือนกัน
ทุกคนจ้อง
ก็จ้องมันอยู่แล้วมันก็กิ้งไปมากิ้งไปมาไม่มีอะไร มันจะมีใครกินเปล่าวะหรือมันจะไม่มี
เออ
ก็เล่นมือถือเสร็จ มันก็ยังอยู่ที่เดิมกินซะเลยก็แล้วกัน
เฮ้ย
แต่ถ้าทุกคนอะแต่ถ้าทุกคนจ้องเหมือนกันแล้วกิ่มเป็นคนกินไปอะกิ่มจะรู้สึกผิดที่สุดเพราะทุกคนจะอ้าวกิ่ม
เอ้ากิม
แล้วป้าตุนเจ๊กโจ๊กอยู่ไหนละ
จริงๆการก็คิดจะกินแคนตา
ไม่รู้แต่เขาบอกจะมา
เขาทักหาหนูปะ
ลูปก้อนสุดท้ายด้วยนะ
แกก็กินเหมือนกันเหรอโอ๊ยขอโทษนะวันหลังสั่งได้ไหม
ที่รักเอาโทรหาลุงนิดแล้วก็ให้เบอร์ลุงนิดแก่พี่กิมเขาด้วย พี่กิมต้องมีลุงนิด
ได้เลยละพระเจ้าพาสันขี่สปีด
โอ๊ย
เรียกใครเพชรจ้าพาสัน
อ่าบอกตรงนี้ว่าอะไรนะ
มารับได้เลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะอ่ะ
ฮัลโหลค่ะ มารับเลยค่ะ
อ๋อบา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  บา นั่นไงโจรขโมยแคนตาลูปของเรา
ฉันไม่ได้ตั้งใจ น่ารักอ่ะ
ทุกคนลงไลฟ์ก่อนนะทุกคนกลับบ้านก่อน See you นะครับ